สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับอาการหวัดของแมวช่วงนี้ แมวก็จะมีอาการหวัดระบาด ซึ่งอาการหวัดระบาดของแต่ละตัวนี่ก็จะแสดงอาการหนักแตกต่างกันไป ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเหมือนกับอาการเขาก็คือมีพวกเป็นแผลที่ปากที่จมูก มีตาน้ำตาไหล แล้วก็มีเรื่องของการหายใจไม่สะดวก หายใจลำบาก จำเป็นต้องใช้ยาพวกที่เป็นยาพ่นช่วย ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มเดียวกับอาการที่น้องแมวหวัดระบาด สี่ห้า ตัว ซึ่งตัวหนึ่งก็จะแสดงออกที่ตา โดยที่ตาก็จะคือเยื่อบุตาอักเสบแบบรุนแรง คำว่ารุนแรงก็คือเหมือนกับเยื่อบุตาขาวเปลี่ยนเป็นสีแดงกลายเป็นอ่าเหมือนกับเลือดออกในดวงตาเยื่อบุตา ซึ่งตัวนี้ก็คือเวลาป้องกันก็ป้องกันการเกา ถ้าดวงตากระจกตาไม่เป็นแผลก็อาจจะไม่มีความรุนแรงหรือว่ามีความสุ่มเสี่ยงต่อการที่พวกวุ้นในตาไหลออกมาตาแบบสูญเสียการมองเห็น ถ้าหากว่าเป็นแค่เยื่อบุตาอักเสบ พออาการหวัดเขาทุเลาไป พวกการกลับมาของดวงตาเยื่อบุตาก็จะกลับมาเป็นปกติได้ ซึ่งตัวนี้ก็แสดงออกในเรื่องของการเบื่ออาหาร ไม่กินอาหารแบบ แล้วก็มีพวกอาเจียน มาดมยา แล้วก็ทำการรักษากับคุณหมอ ซึ่งตัวนี้ไม่สามารถที่จะป้อนยาให้ยาทางปากได้ เพราะว่าเขาเหมือนกับน้ำลายไหลออกมา การกลืนไม่ค่อยดี การกินก็ไม่ค่อยดีนะคะ สำหรับแมวตัวนี้ก็มาทำการรักษาอาการพ่นยากับคุณหมอ แล้วอาการของน้องเขาก็คือกินไม่ได้ หายใจลำบาก แล้วก็มีเรื่องของน้ำลายไหลตลอดเวลา ยากต่อการให้ยาทางปาก ซึ่งการให้ยาของคุณหมอก็จะเป็นเรื่องของยาฉีด สำหรับแมวที่มีอาการอย่างนี้ เวลาที่เจ้าของจะดูแลที่บ้าน คุณหมออามีวิธีการแนะนำหรือว่าวิธีการจัดการเรื่องยาอย่างไรบ้างสำหรับแมวที่มีอาการหวัดรุนแรง กินอาหารก็ไม่ได้ กินยาก็ไม่ได้ หายใจก็ลำบาก
ค่ะก็สำหรับการบริหารยาในน้องแมวที่มีภาวะที่ไม่สามารถให้ยาทางปากได้นะคะ การให้ยาฉีดก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เหมาะสมกับน้องแมวประเภทนี้ค่ะ ก็เราก็จะทำการฉีดยาฆ่าเชื้อให้ทุกวันนะคะ รวมทั้งยาตัวที่ช่วยลด การสร้างสารคัดหลั่ง ยาที่ช่วยลดการเจ็บคอ เจ็บบวมในช่องคอช่องปากค่ะ ยาลดอักเสบ รวมทั้งก็จะมีกลุ่มยาที่ช่วยลดกรดลดอาเจียน กรณีที่น้องแมวอาเจียน แล้วก็ไม่กินอาหารนานๆค่ะ บางทีอาจจะมีกรดเกินในกระเพาะอาหาร ยาเหล่านี้ก็ช่วยประคับประคองภาวะอาการของน้องให้แบบคงตัว หรือแม้กระทั่งการให้น้ำเกลือใต้ผิวหนัง หรือทางหลอดเลือดก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ ช่วยประคับประคองอาการให้น้องแมวเหล่านี้มีอาการทรงตัวไม่แย่ลงนะคะ ประคองจนกว่าจนกว่าที่ร่างกายเขาจะสร้างภูมิคุ้มกันได้ ต่อสู้กับเชื้อโรคแล้วก็ฟื้นตัวด้วยตัวเองค่ะ
สำหรับแมวตัวนี้ก็จะเป็นแมวค่อนข้างที่เลี้ยง อยู่ในบ้านค่อนข้างที่จะไม่ได้ฝึกการอยู่ใน กรงหรือว่าอยู่ในที่แคบๆ ฉะนั้น เวลาที่เจ็บป่วยไม่สบาย การจัดการก็จะค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดหลายอย่างเหมือนกัน ฉะนั้นเวลาที่จะพาแมวที่มีอาการ ป่วยแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีอาการ กินอาหารไม่ได้ สิ่งสำคัญคือ เวลาที่เป็นหวัด ก็ควรที่จะให้อยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศปลอดโปร่ง ไม่อากาศไม่เย็น อากาศไม่ร้อนจนเกินไป มีช่องระบายอากาศที่มีอากาศถ่ายเท ได้สะดวก เพราะว่าเชื้อพวกที่เป็นไวรัสหรือว่าเชื้อหวัดอย่างเงี้ย บางทีมันก็จะกระจายไปตามห้องที่ มีอากาศไม่ระบายหรือว่า มีพื้นที่ที่ แออัด ฉะนั้นเวลาที่จัดโซนให้สัตว์ป่วยที่เป็นสัตว์ป่วย ที่เป็นหวัดอยู่ เวลากลับไปบ้านก็ควรที่จะให้อยู่ในห้องที่สามารถจัดการได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ดูแลเรื่องของการสังเกตว่าแมวกินอาหารได้ไหม แมว กินอาหารกินน้ำได้ไหม ถ้าหากว่า กินน้ำกินอาหารไม่ได้ช่วงที่ สำคัญนี้ก็ควรที่จะป้อนให้กิน ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่าอาหาร แต่ว่า เวลาเราป้อนแมวก็จะปฏิเสธการกินน้ำกินอาหารอยู่ดี ฉะนั้นสิ่งที่ควร ให้ช่วยเหลือก็คือเรื่องของน้ำเกลือ ถ้าหากว่าเจ้าของไม่สามารถให้แมวแอดมิดในสถานพยาบาลได้ก็ควรที่จะ ให้น้ำเกลือบริเวณใต้หนัง ซึ่ง เพื่อให้น้องไม่ ขาดน้ำหรือว่าได้รับสารน้ำบ้าง ถึงแม้ว่าจะไม่ ไม่ดีที่สุด แต่ก็ยังเป็นการช่วยเหลือ หลายๆทางที่จะมีทางช่วยเพื่อให้รอเวลาที่น้อง หายจากภาวะเรื่องของการติดเชื้อ แล้วก็สามารถแบบพักฟื้นกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้ ซึ่งสำหรับเรื่องของการพ่นยาสำหรับการพ่นยา มีข้อดีกับแมวที่เป็นหวัดอย่างไรบ้างคะ
การพ่นยาก็ช่วยในการที่ลดความเหนียวข้นของเสมหะสารคัดหลั่งในทางเดินหายใจนะคะ ทั้งทางจมูกช่องคอนะคะ บางตัวละอองเหล่านี้อาจจะไม่ได้เล็กจนลงไปถึงตัวเนื้อปอดค่ะ แต่ว่าจะช่วยในการขับเสมหะสารคัดหลั่งที่เหนียวข้นที่ไปบล็อกทางเดินหายใจของน้องแมวนะคะ ก็ให้อ่อนนุ่มแล้วก็ขับออกมาได้ง่ายค่ะก็ช่วยให้หายใจได้ดีขึ้น ในบางตัวที่มีหลอดลมตีบหรือว่าอักเสบค่ะ เราก็จะผสมยาที่มีส่วนช่วยในการขยายหลอดลมให้เขาด้วย รวมทั้งยากลุ่มที่ช่วยลดอักเสบของหลอดลม ก็จะผสมอยู่ในน้ำเกลือบริสุทธิ์ที่จะช่วยให้เขาหายใจเข้าไปแล้วก็ได้รับยานะคะ ทางเหมือนทางการ nebulization นี้ค่ะ ก็จะช่วยประกอบการรักษาทางการกินยาฉีดยาให้น้องหายได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
จากการที่เราได้ทำการดูแลรักษาเรื่องของอาการหวัดในแมว เดอะแก๊งนี้ประมาณ สี่ห้า ตัว ก็จะมีบางตัวที่เขากินอาหารได้ แล้วก็หายใจได้ ดมยาประมาณ สามสี่ วันติดต่อกัน อาการก็ค่อยดีขึ้น กลับไปมีความอยากอาหาร หลังจากนั้นก็เวลาที่สามารถป้อนยาหรือว่าทานยาเองได้ แมวก็จะได้รับยาเองจากเจ้าของที่บ้าน ได้รับความดูแลหรือว่าเจ้าของเป็นคนป้อนยาทุกวัน จนกว่าเชื้อโรคจะหมดไปหรือว่าจนกว่าอาการหวัดในแมวจะหายไป สำหรับแก๊งนี้ก็มีอยู่ประมาณ ห้า ตัว ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่มีอาการหนักที่สุดก็คือกินไม่ได้ แล้วก็หายใจลำบาก มีแผลบริเวณจมูกบริเวณปาก แล้วก็มีพวกสารคัดหลั่งหรือว่ามีน้ำมูกหรือว่าขี้มูกที่แห้งกรังบริเวณจมูก ต้องคอยดูดพวกน้ำมูกออกเพื่อให้เปิดการเปิดทางหายใจของเขาได้สะดวก แล้วก็มาดมยาติดต่อกัน สามสี่ถึงห้า วัน ตัวนี้ก็คาดว่าน่าจะดีขึ้น สำหรับตอนนี้เจ้าของก็เนื่องจากเลี้ยงหลายตัว เจ้าของนำไปดูแลที่บ้าน ซึ่งการดูแลที่บ้านอาการตัวนี้จากการที่เจ้าของส่งข่าวก็เริ่มกำลังที่จะมีความอยากอาหาร และก็เจ้าของก็นำยาจากคุณหมอโดย โดยเจ้าของ ก็สามารถที่จะให้ยาได้ เพราะว่าเจ้าของก็มีความรู้เรื่องของการพยาบาลอยู่แล้ว ก็ดูแลสัตว์ที่บ้าน ก็สำหรับหนาวครั้งนี้ก็ทำให้แมวมีอาการหวัด ซึ่งโรคหวัดก็เป็นอะไรที่ติดกันได้ง่ายสำหรับตัวที่ภูมิคุ้มกันร่างกายไม่แข็งแรงหรือว่าร่างกายอ่อนแอ ฉะนั้นสิ่งสำคัญการป้องกันก็คือการให้วัคซีนสำหรับแมวให้ครบถ้วนก็จะทำให้การติดเชื้อไม่รุนแรง หรือว่าถ้าติดเชื้อก็จะมีภูมิคุ้มกันที่ทำให้แมวหายได้เอง หรือว่าหายได้เร็วถ้าได้รับการรักษานะคะ สวัสดีค่ะ